สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 ของผู้ที่เกิดราศีมังกรค่ะชาวราศีมังกรเลข 7 ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน สีมงคลสีนำโชคค่ะ จะเป็นสีม่วงสีดำ ถ้าเป็นหินมงคลก็จะเป็นอเมทิสต์ชาลอยนะคะ นิลดำค่ะ ออบซิเดียนได้เลยนะจ๊ะค่ะ เมื่อวันพุธที่ 2 กรกฎาคม ดาวศุกร์ค่ะ โยกย้ายเข้าราศีพฤษภค่ะ เวลา 16:38 น.มีผลกับชาวราศีมังกรก็คือโยกย้ายเข้ามาในภพของปุตตะ ปุตตะหมายถึงลูกบุตรบริวารนะคะ หุ้นส่วนก็ได้นะ คู่ค้าคู่สัญญานะคะ จะเป็นการดีนะจากช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของชาวราศีมังกรค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ดาวศุกร์ยกย้ายมาที่ในภพปุตตะจะมีอะไรเด่นนะคะ ในดวงของท่านนะค่ะ ขึ้นมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ช่วงนี้จะมีการวิ่งเต้นคนที่ทำงานนะคะ อิสระทำงานของตัวเอง เป็นนายหน้าค้าที่ดินนะคะ ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษา ทั้งใกล้แล้วก็ไกลนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะได้รับการเหมือนกับว่าเป็นกระแสได้รับการนิยมมี FC มีคนที่คอย ติดตามคอยอุดหนุนตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกว่า พอดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์ก็คือหมายถึงการเงินหมายถึงสิ่งที่คุณคิดหวังนะ เพราะฉะนั้นก็คือมาจากเครดิตมาจากสิ่งที่คุณเคยกระทำมา ทีนี้ปุตตะคือหุ้นส่วนนะคะ ก็คือเล็กๆน้อยๆจะมีคนเข้ามาร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะเกี่ยวกับการค้าของคุณนะคะ จะมีธุรกิจการค้าการงานของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เหมือนกับว่ามีการสานต่อกับสิ่งที่คุณทำนะคะ ประติดประต่อสานต่อทำอะไรอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นนะคะช่วงนี้นะเป็นงานเข้างานเข้าก็คือดีนะจ๊ะค่ะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้ขึ้นมา The Lover ดาวศุกร์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าพอมีหุ้นส่วนเยอะมีคนคู่ค้าคู่ลงทุนเยอะต่างชาติต่างภาษานะคะ เพราะฉะนั้นงานคุณเข้าแบบรัวๆนะคะ เงินคุณก็มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ อย่างที่บอกนะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพช่วงนี้ท่านบอกว่าอย่างที่บอกว่าพอเราเหมือนกับว่างานเดี๋ยวแป๊บนึงก็เสร็จเงินก็คือเรามาคิดทบทวนว่าเราจะลงทุนอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าอะไรที่ทำนานๆคิดนานๆนะคะ นั่งนานๆนะ เพราะฉะนั้นก็คือให้ดูแลด้วยนะคะ ตั้งแต่ สะโพกจนถึงไขข้อกระดูกนะคะ เพราะฉะนั้นคือไม่ควรทำอะไรนานๆนั่งนานๆนะคะจ้ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรักมาดูซิว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง ว้าวว้าวว้าวท่านบอกว่า Lucky in game แล้วก็ Lucky in Love ด้วยนะคะ ความรักนะคะ คนโสดขาช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีปิ๊งปังนู่นนี่นั่นนะ จะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะมากกว่า 1-2 คนยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าคนไหนนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอุปนิสัยใจคอเข้ากับเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่จะมีเกณฑ์ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจถึงต่างประเทศอย่างที่บอกว่าไปติดต่องานคุณอาจจะได้ พาครอบครัวไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็คืองานของเราเหมือนรันไปแล้วนะคะจะโอเคเลย ต่อไปค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีมังกรมีอะไรโดดเด่นบ้างนะจ๊ะ ขึ้นมาพระราหูค่ะหมายถึงโชคลาภชาวราศีมังกรคะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้อะไรมาแบบฟุกๆได้อะไรมาแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ก็คือเล่นพอหอมปากหอมคอเนาะมีสติด้วยนะจ๊ะค่ะ มีเกณฑ์นะคะ การเงินเข้ามาเยอะเลย การงานก็คือเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ อยากบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษพิเศษ ในช่วงเดือนนี้นะจ๊ะค่ะ ขึ้นมาว้าวอย่างที่บอกค่ะ ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าก็คือ สมหวังนะ แต่ทีนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าทุกๆเรื่องนะคะ เหรียญมี2ด้านนะคะ ยังไงลองพิจารณาดูนะคะ คือเอาง่ายๆว่าถ้าคุณจะไปไหนคือตีตั๋วไปกลับด้วยนะคะ จะไม่ใช่เฉพาะว่ามีแต่ได้อาจจะต้องมีบ้างนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คืออะไรอะไรก็คือให้หมั่นทำบุญนะคะ อะไรอะไรก็จะโอเคขึ้น แล้วก็ดีขึ้นด้วยนะจ้ะก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมังกรแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีมังกรค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ